นัยยะการแพร่ระบาดอย่างหนักของไวรัสกลายพันธุ์ของจีนในทั่วโลก บทเรียนราคาแพงของ WHO ในการเชื่อใจจีน สีจิ้นผิง CCP จีน และสื่อจอมปลอมของจีน บทเรียนแสนเจ็บปวดกับการปิดข่าวของปูติน รัสเซียกับจำนวนผู้เสียชีวิตและติดเชื้อจำนวนมาก ที่ในที่สุดต้องยอมออกมาเปิดปากความจริง แม้จะโกหกคนทั้งโลกในการให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตและติดเชื้อต่ำกว่าความเป็นจริงของรัสเซีย แต่ปูตินกับสาธารณสุขรัสเซียก็ไม่อาจปกปิดความจริงของหลุมฝังศพจำนวนมาก ในแค่เพียงไม่กี่สัปดาห์ของประชาชนของตนเอง และต้องเลือกเสี่ยงฉีดวัคซีนให้กับประชาชนจำนวนมาก เป็นประเทศแรกๆ แม้ว่าวัคซีนที่ผลิตออกมานั้นไม่ได้รับการการันตีว่ามันจะได้ผลจริงหรือไม่ อู่ฮั่นและหลายมณฑลของจีนกำลังกลับมาระบาดหนักอีกรอบ และมหันตภัยร้ายคือสายพันธุ์ใหม่ของไวรัสกำลังทยอยเดินทางเข้าสู่ประเทศจีนเอง จากเจ้าต้นตำรับจงใจปล่อยเชื้อไวรัสออกมาให้ติดต่อกันหนักในทั่วโลก เพื่อเจตนาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลก โดยมีนัยยะที่เริ่มชัดเจนว่าจีน CCP จีน และกลุ่มทุนเจ้าสัวจีน มีการวางแผนมายาวนาน ในการเข้าถือหุ้นในหลายบริษัทที่ผลิตวัคซีนออกมาขายให้ทั่วโลก ที่ได้เมล็ดเงินง่ายๆจำนวนมหาศาลในชั่วข้ามคืน นั่นคือตรรกะที่เที่ยวออกข่าวมาตลอดให้ชาวโลกเชื่อว่า GDP ของจีนยังพุ่งกระฉูด ทั้งๆที่จีนเพิ่งเผชิญกับพายุหลายลูก ทำให้น้ำท่วมหนักเกือบทุกมณฑลและเสียหายอย่างหนักในปีที่แล้ว และการสร้างภาพความสามารถควบคุมไวรัสอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นเจ้าแรกของโลกที่สามารถค้นพบวัคซีนป้องกันไวรัสได้สำเร็จ แต่พอ WHO จะขอเข้าตรวจแลบในเมืองอู่ฮั่นและการเริ่มต้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส จีนกลับมาบ่ายเบี่ยงในทันที แม้ว่าจะทำเนียนว่ายินดีให้ WHO เข้าตรวจสอบได้ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาในปีที่แล้ว แต่สุดท้ายจีนก็ไม่อนุญาตให้ WHO เข้าตรวจสอบการแพร่ระบาดของเชื้อในจีน เพราะมีเหตุผลเดียวคือ การเก็บกวาดแลบอู่ฮั่นและการสร้างภาพจอมปลอมยังไม่เสร็จเรียบร้อย ก่อนที่พร้อมจะให้ WHO เข้ามาตรวจสอบความจริง อย่างไรก็ดีการเลือกใช้เชื้อโรคเพื่อให้จีนขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกนั่นอาจจะทำให้จีนพบกับหายนะที่เกินคาดได้ เพราะเมื่อเชื้อโรคที่ตนจงใจปล่อยออกมาแพร่ระบาดในทั่วโลกนั้นมันเกิดการกลายพันธุ์อย่างรวดเร็วได้ด้วยตนเองทั้งในอังกฤษและยุโรปที่พบสายพันธุ์ใหม่ๆที่กลายพันธุ์อยู่เรื่อยๆแต่จีนคงอีกไม่นานจะต้องเผชิญกับสายพันธุ์ 501 ตระกูล V ที่กำลังระบาดอย่างหนักในแอฟริกาใต้ ที่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ล้วนกังวลใจว่าสายพันธุ์นี้ฉลาดเกินความสามารถของมนุษย์ คือติดเร็วตายเร็วและพัฒนาหนามแหลมของตนเองไปเรื่อยๆ ในหลายๆจุดสามารถหลบเลี่ยงวัคซีนได้ทุกชนิดและคาดว่าจะเดินทางมาเยือนจีน ถิ่นกำเนิดที่จงใจสร้างพวกมันขึ้นมา เพื่อท้าทายแลบอู่ฮั่นและประชากรกว่า 1,300 ล้านคนของสีจิ้นผิง ในสภาวะโลกกำลังเผชิญกับการขอความร่วมมือและขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ WHO ตระหนักในความจริงว่าประเทศมหาอำนาจที่ปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ คือกลุ่มประเทศที่เห็นแก่ตัวที่สุด และเป็นลัทธิความเลวร้ายที่สุดบนโลกใบนี้ กล่าวคือหากคนในประเทศคอมมิวนิสต์เหล่านี้ เวลาเผชิญกับการติดเชื้อแพร่ระบาด WHO และองค์การต่างๆในประเทศเสรีประชาธิปไตย จะรีบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในทันที แต่กลับกันหากประเทศเหล่านี้รอดพ้นจากเชื้อโรคระบาดหนัก ก็จะรีบคิดค้นวัคซีนออกมาจำหน่ายให้คนในทั่วโลกในทันที และจะสร้างภาพปกปิดบังตัวเลขผู้ติดเชื้อจริงในประเทศของตนอย่างมิดชิด และไม่สนใจไปรับผิดชอบอะไร หากคนในเผ่าพันธุ์ของประเทศตนเองจะเป็นพาหะนำเชื้อ ไปติดต่อผู้คนในทั่วโลกไวรัส 501 ตระกูล V จากแอฟริกา จะเป็นบททดสอบคอมมิวนิสต์จีนแบบสาสมที่สุดในอีกไม่นาน ในส่วนของประเทศไทย ท่านนายกรัฐมนตรีต้องรีบสั่งการให้ทีมแพทย์ผู้ชำนาญการโรคติดต่อ ให้พวกเขา ทำงานกันอย่างอิสระตัดสินใจได้เอง และส่งรายงานถึงนายกรัฐมนตรีโดยตรง ตำแหน่งผู้อำนวยการป้องกันควบคุมโรคติดต่อแบบนั้นถึงจะมีประสิทธิภาพในการทำงานของทีมแพทย์ในประเทศไทย และต้องหยุดให้นักการเมืองที่ไม่เข้าใจเรื่องโรคติดต่อ ออกมาให้ข่าวสารต่างๆแทนทีมแพทย์ที่ดูแลการควบคุมโรคติดต่อ อยู่ในขณะนี้ ต้องเลิกกดดันหมอและบุคลากรทางการแพทย์ ต้องให้ทีมแพทย์เป็นผู้ประเมินสถานการณ์ และตัดสินใจส่งรายงานถึงนายกรัฐมนตรีในทันที ให้แพทย์ผู้ชำนาญโรคติดต่อเป็นผู้ออกมาพูดเถอะ วัคซีนที่ปลอดภัยที่สุดไม่มีในโลกนี้ วัคซีนทุกชนิดที่ผลิตออกมา ล้วนส่งผลข้างเคียงต่อผู้ฉีดทั้งสิ้น จะรุนแรงมากน้อยนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของผู้เข้ารับวัคซีนด้วย อยู่ที่สุขภาพของผู้รับวัคซีนว่า มีโรคประจำตัวด้วยหรือไม่ ที่สำคัญที่สุด วัคซีนที่ปลอดภัยมีมาตรฐานรองรับนั้น ต้องผ่านการตรวจสอบหลายครั้ง จนนักวิทยาศาสตร์การแพทย์เขามั่นใจ ถึงมั่นใจที่สุดเสียก่อน ถึงจะออกมาประกาศรับรองได้ คำถามคือ วัคซีนที่ปลอดภัยและได้มาตรฐานที่สุดนั้น จะเริ่มผลิตใช้กันเมื่อไหร่ ถ้าหมอออกมาพูดเอง ประชาชนและส่วนราชการต่างๆ จะอบอุ่นใจมากกว่านี้ และจะได้ไม่ประมาทกันเหมือนที่ผ่านๆมา